สวัสดีค่ะ ว่ากันว่าต้นหอมมีประโยชน์จริงหรือ มาฟังกันนะคะ มาดูคุณค่าทางโภชนาการของต้นหอมกันก่อนเลยนะคะ ต้นหอม 100 กรัมนะคะ เท่ากับพลังงาน 32 กิโลแคลอรี่ทีเดียวค่ะ ประกอบไปด้วยโซเดียม โพแทสเซียม คาร์โบไฮเดรต น้ำตาล เส้นใย ไขมัน โปรตีน เบต้าแคโรทีน วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B 1 2 3 5 6 และ 9 นะคะ มีธาตุเหล็ก แมกนีเซียม สังกะสี ฟลูออไรด์ และแมงกานีสนะคะ มาดูประโยชน์ของต้นหอมกันค่ะ ข้อ 1 ในต้นหอมจะมีน้ำมันหอมระเหย ช่วยบรรเทาอาการหวัดได้ดีค่ะ ข้อ 2 ช่วยในการต่อต้านโรคมะเร็ง เพราะว่ามีสารฟลาโวนอยด์ในต้นหอมนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ป้องกันท้องผูกและลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้นะคะ ข้อ 4 ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระได้ ข้อ 5 ลดเสี่ยงโรคกระดูกพรุนได้นะคะ ข้อ 6 ป้องกันภาวะโรคโลหิตจางได้ ข้อ 7 ขับเหงื่อ แก้อักเสบบวมแดง ป้องกันโรคหวัดเย็นได้ ข้อ 8 แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ช่วยในการขับพยาธิได้ ข้อ 9 ป้องกันการอักเสบ ป้องกันแบคทีเรียและเชื้อไวรัสนะคะ ข้อ 10 แก้หวัด คัดจมูก น้ำมูกไหล ช่วยในการลดไข้ได้ด้วยค่ะ ข้อ 11 นำต้นหอมมาตำและพอกบริเวณสัตว์กัดต่อยจะช่วยบรรเทาได้นะคะ ข้อ 12 กระตุ้นให้มีน้ำนมเพิ่มเติมให้กับสตรีหลังคลอดบุตรนะคะ ข้อ 13 ลดไขมันในเส้นเลือดได้ ข้อ 14 บำรุงสมองและสายตานะคะ ข้อ 15 ป้องกันโรคภูมิแพ้ ป้องกันเลือดกำเดาไหลได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ ข้าวหงทองไลฟ์และสนุก .com นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามเรื่องราวใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ